สวัสดีครับพวกนี้นะครับกับช่อง อีซูซุเมโทรโซเชียลนะครับ กับบอลที่ปรึกษาการขายจากบริษัท อีซูซุเมโทรงามวงวานนั่นเองนะครับ ครับแล้วบอลก็พามารับชมนะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับที่แต่ง วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างครับ ครับคันนี้ก็เสริมความหล่อด้วยสเกิร์ต งานของกาโต้นั่นเองนะครับ ตัวงานสเกิร์ตกาโต้นะครับก็ให้ความโดดเด่นโดยการตัดสีแดงนะครับตัวนี้ชิ้นงานของเขาก็ สวยหรูมากๆเลยนะครับพร้อมตัวมีไฟตรงสเกิร์ตด้วยนะครับไม่ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟหรี่ก็ติดตลอดเวลาให้ความสวยงามมากๆเลยครับ ด้านข้างนะครับก็มีคิ้วซุ้มล้อนะครับหล่อๆนะครับตัดความโดดเด่นมาให้ พร้อมกับตัวกาบข้างนะครับ ตัวนี้มีตัวไฟล่อแสงด้วยนะครับ แล้วก็เวลาตอนกลางคืนเนี่ยก็ สติกเกอร์จะสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังเนี่ยตัวของสเกิร์ตงานกาโต้ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมหรือจะมีท่อกลมด้วยนะครับแต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับของเขาก็ยังจะมี ตัวคาดเอวที่มีไฟด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ และสปอยเลอร์ให้ความสปอร์ตนะครับด้านบนนะครับ ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถ Isuzu อยู่นะครับก็อย่าลืมทักหาบอลนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับอยู่ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม เก้า หก หก เก้า สาม เก้า นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวกับ ไอ ดี ไลน์ เช่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวคันหน้ามารับชมกันนะครับว่า มีรีวิวคันไหนให้บ้างและอย่าลืมเคาะหัวใจกดติดตามนะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารคลิป คลิปหน้านะครับว่าบอลจะเอามาลงรุ่นไหนมาลงบ้างนะครับแต่วันนี้ ขอขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ